สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเทคโนโลยีอุบัติใหม่ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราอย่างรวดเร็วนะครับ นั่นก็คือยานยนต์ไฟฟ้าหรือที่เรียกกันว่า EV เทคโนโลยีนี้กำลังได้รับความสนใจไปอย่างทั่วโลกเพราะช่วยลดมลพิษประหยัดพลังงาน และเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์อีก 5-10 ปีนี้ ยานยนต์ไฟฟ้าคืออะไร ยานยนต์ไฟฟ้าคือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแทนเครื่องยนต์สันดาปทำให้ไม่มีการเผาไหม้ ไม่มีไอเสีย และมีเสียงที่เงียบกว่า EV ประกอบด้วยกัน 3 ส่วนสำคัญ 1. แบตเตอรี่ 2. มอเตอร์ไฟฟ้า 3. อินเวอร์เตอร์ควบคุมพลังงาน ทั้งหมดนี้ทำให้ EV มีระบบที่เรียบง่ายกว่าเครื่องยนต์ปกติหลายเท่า ทำไม EV ถึงสำคัญในโลกปัจจุบัน ปัจจุบันทั่วโลกกำลังเผชิญปัญหา 3 เรื่องใหญ่ก็คือ 1. มลพิษทางอากาศ 2. ภาวะโลกร้อน 3. ราคาน้ำมันที่ผันผวนสูง EV จึงเป็นทางเลือกที่ช่วยได้อย่างตรงจุด เช่น ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ขณะวิ่ง ค่าไฟชาร์จเฉลี่ยต่อเดือนถูกกว่าน้ำมัน 5-70% มีประสิทธิภาพการวิ่งสูงกว่าเครื่องยนต์สันดาป แรงบิดมาเต็มตั้งแต่รอบแรก หลายประเทศเช่นจีน นอร์เวย์ และยุโรปกำลังเร่งผลักดัน EV อย่างมาก บางประเทศประกาศจะหยุดขายรถน้ำมันภายในปี 2035 แล้วด้วย เทคโนโลยีหลักของ EV 1. แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีความหนาแน่นพลังงานสูง ชาร์จได้เร็ว อายุการใช้งานเฉลี่ย 8-10 ปี 2. ระบบ Fast Charge จาก 10-80% ใช้เวลาเพียง 18-30 นาที รองรับการเดินทางไกลมากขึ้น 3. มอเตอร์ไฟฟ้า ชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยกว่าเครื่องยนต์ทำให้เสียยากกว่า 4. ระบบ Intelligent Control ระบบจัดการพลังงาน Regenerative Brake ช่วยชาร์จไฟกลับขณะเบรก ตัวอย่าง EV ที่นิยมและเห็นบ่อยตามท้องถนน ได้แก่ Tesla Model 3 BYD Dolphin MG4 Electric BMW iX3 Porsche Taycan ซึ่งรถเหล่านี้ใช้แพลตฟอร์ม EV เต็มรูปแบบ ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นมากในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมา ข้อดีของ EV ประหยัดพลังงานมากกว่ารถน้ำมัน ไม่ปล่อยไอเสีย ระบบซอฟต์แวร์สามารถอัปเดต OTA ได้ ข้อจำกัดของ EV ในปัจจุบัน สถานีชาร์จยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ เวลาในการชาร์จยังนานกว่าการเติมน้ำมัน ราคาแบตเตอรี่ยังสูง อนาคตของ EV แบตเตอรี่ Solid State ที่ชาร์จภายใน 10 นาที ระยะทางวิ่ง 800 ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ระบบขับขี่อัตโนมัติ แล้วอาจจะมาแทนรถน้ำมันภายใน 10-20 ปีข้างหน้า สรุปก็คือยานยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจ พลังงาน และวิถีชีวิตของเราในอนาคต ขอบคุณครับ